ครับ เรามาดูตอนนี้ก็ SK 120กำลังตักใส่รถช่างเอกเจริญยนต์ครับ ตอนนี้ก็จะเก็บทางขึ้นนะครับ งานปากบ่อที่บ้านดอนไม้งาม ตอนนี้อีกคันก็ทำ slope นะครับ นี้ก็เก็บทางขึ้น วันนี้เก็บงานน่าจะเสร็จวันนี้ครับ เพราะว่าเหลือแค่ทางขึ้นทางเดียว อันนี้ก็กำลังวัดก้นบ่อนะครับ ขุดลึก 3 เมตรนะครับ อยู่ในทางขึ้นสูงครับ ล็อกกี้ 195 นะครับ ของรถช่างเอก วันนี้กำลังวิ่งขึ้นบ่อนะครับ รถช่างเอกเจริญยนต์ครับ บ่อสูงครับ ชันมาก 195 นะครับ ที่จะขึ้นไหว ครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทอง ดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ